ผู้บริหารการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.ร่วมกันชี้แจงกรณีที่ชาวสวนยางบางส่วนไม่เห็นด้วยกับการนำเงินของกยท.ห้าสิบล้านบาทไปรับซื้อปลาหมอคางดำที่กิโลกรัมละสิบห้าบาทซื้อไปเพื่อไปทำน้ำหมักชีวภาพนะคะประธานคณะกรรมการกยท.ระบุนะคะว่าจะเร่งทำความเข้าใจกับเกษตรกรให้เห็นถึงประโยชน์ช่วยลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้ร้อยละยี่สิบห้าขณะเดียวกันยังช่วยกำจัดปลาหมอคางดำด้วยซึ่งทางกยท.สามารถดำเนินการตามพรบการยางแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยคณะกรรมการกยท.เห็นชอบแล้วนะคะเบื้องต้นจะรับซื้อ หนึ่งพัน ตันซึ่งจะสามารถนำไปทำน้ำหมักชีวภาพได้ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ลิตรค่ะแต่หากปลามีปริมาณมากกว่าที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็สามารถรับซื้อได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถขยายกรอบวงเงินในการรับซื้อได้อันนี้ไม่กระทบกับงบประมาณในส่วนอื่นๆค่ะ
เงินที่การยางใช้ทุกเรื่อง ผมยืนยันนะครับว่าไม่ได้เอามาปนกันนะครับ แต่ละเรื่องเรื่องปุ๋ยก็มีเงินของปุ๋ย เรื่องการส่งเสริมปลูกแทนก็มีเงินเรื่องของปลูกแทน เรื่องของรักษาเสถียรภาพราคายาง เรื่องของชะลอยาง เรื่องของงบลงทุน งบประมาณทุกตัวมีหมวดในการที่จะใช้นะครับ มีการจัดสรรไว้ก่อนหน้า ไม่ใช่ว่าพอมีปลาหมอก็เราจะไปเอาเงินที่รักษาเสถียรภาพราคายางมาทำไม่ได้นะครับ
สำหรับการผลิตน้ำหมักชีวภาพทางกยท.จะให้สำนักงานพัฒนาที่ดินในพื้นที่ที่พบการระบาดของปลาหมอคางดำเป็นผู้ผลิตนะคะเนื่องจากมีความชำนาญแล้วก็มีเครือข่ายหมอดินที่ผ่านการอบรมร่วมกันผลิตโดยคาดการณ์นะคะว่าเกษตรกรจะสามารถใช้น้ำหมักชีวภาพได้ในเดือนกันยายนเบื้องต้นจะใช้กับพื้นที่สวนยางในแปลงใหญ่กว่า สองแสน ไร่ค่ะ รองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการรักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยบอกนะคะว่าการทำน้ำหมักชีวภาพถือเป็นธุรกิจใหม่นะคะที่กยท.ก็มองว่าก็เป็นโอกาสในการทำธุรกิจเหมือนกันค่ะ
คือโอกาสของการยางในการที่จะทำธุรกิจใหม่ และต้องเรียนสื่อมวลชนอย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมาตลอดเวลาเนี่ยการทำสวนยางเราเนี่ยเราจะใช้ปุ๋ยเคมีเป็นหลัก ถ้าวันนี้เนี่ยเราได้มีการเก็บตัวอย่างดินในสวนยางเนี่ยนะครับ ที่มีอยู่ยี่สิบกว่าล้านไร่เนี่ยเราพบว่าสวนยางของพี่น้องเราส่วนใหญ่ขาดธาตุอาหารรองและอาหารเสริม การยางก็เลยได้มีคำแนะนำนะครับว่า ในสวนยางวันนี้จะต้องมีการเติม ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกรวมถึงปุ๋ยชีวภาพ เพื่อเสริมสามเอ่อเสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน
นายสุขทัศน์ยังระบุอีกนะคะว่าในอดีตการทำปุ๋ยจากปลาหรือว่าการทำน้ำหมักจากปลาก็มีหน่วยงานที่พัฒนาแล้วก็นำไปใช้แล้วค่ะอย่างเช่นสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยที่นำเศษปลาในทะเลในอุตสาหกรรมมาใช้รวมทั้งกรมพัฒนาที่ดินที่นำหอยเชอรี่ปลามาทำน้ำหมักชีวภาพนะคะขณะที่ในต่างประเทศก็มีการใช้เช่นเดียวกันอย่างเช่นยุโรปญี่ปุ่น แต่ว่ามีราคาแพงขณะที่สูตรที่กรมพัฒนาที่ดินคิดค้นให้จะขายให้กับเกษตรกรที่ลิตรละเก้าสิบเก้าสิบเก้าบาทนะคะโดยหนึ่งลิตรเนี่ยสามารถใช้ได้สองไร่น้ำหมักชีวภาพอย่างน้ำหมักหอยเชอรี่เนี่ยเขาบอกว่าก็มีการขายกันนะคะก่อนหน้านี้แล้วก็สามารถซื้อไปบำรุงผิวหน้ายางพาราได้ถ้าหากว่านำไปฉีดพ่นแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีการพลิกฟื้นผิวของหน้ายางพาราเนี่ยทำให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ
ครับ